สวัสดีครับพวกเรากลุ่มเอฟปีสองสามสนบสอจะมานเสนอเรื่องกระดาษในเวลครับไปดูกันเลยรีบายูีกับพวกเราับยกันรอบรูู้้วิกยารวัรนี้วกเรามีสิ่งของที่จะานสนกระดาษนเรอวันนี้เรามีแขกต้เชิญผู้ช่ยาญด้านกราษเสวครับ กระดาษอะเดียวนี่มีประโยชน์ยังไงครับก็อเอาไว้ติดตามพวกเครื่องแก้วพวกเครื่องอุปกรณ์ที่จอดในห้องพิรราจารณเพื่อแบบป้องกันการลืมเรื่องหลงสั่งเคมีครับอ๋อแล้วอันนี้อันนี้มันต้องปิดยังไงอ่ะถึงจะแบบอะไรอย่างเงี้ยอก็แบบเวลาเก็บเวลาปฏิกิริยามันจะมาเป็นแบบมันจะถูกแปะมาเพียงใส่ในกระดาษที่เป็นกระดาษมันอยู่แล้ว แล้วก็มันจะมีหลายไซส์หลายขนาดแล้วแต่ค่อนจะเบนต์นี่ต้องใส่ก่อนอ่อนด้วยแบบนี้ก่อนใต้ก่อนทีก็เราเราเสียบลงไปก่อนได้หรอือยันสมออันนี้สั่งสั่งอันน,น,อนี้สั่งนี้เป็นนิ่งน่องชื่อชื่อเชฟไม่สั่งเชฟนี่นเวเราก็ออกมาแล้วเราก็แบะแล้วพอแบะก็ห้ามแบะ ฝังสกิลนะครับเดียวแบต้แบตได้นี่ไม่ฝังสกิลเราก็เวลาใช้ครับพอใช้เสร็จเอาไว้แบบป้องกันสั่งเดิมแล้วเรจะแบตถ้าแบก็ได้มันจะมีหลายดิเซอร์้ก็จะได้ป้องกันการลืมถหลังอากใช้เร็เราก็สี่อกแล้วเสร็จแล้วเราก็สั่งทีนี้อย่ิร์เเป็นลาของสกลแลวก็เ่เกลเื่อเดับ กราไปมองลอด่วยโรัจมูกหรือว่าก็บอกตัวอะไรก็ได้ครับแต่ก็บอกตวงไม่พันยงก็ขอขอบคุณนะครับที่มามาเลื่อนชั้นดูดีๆมาบอกเรื่องอะไรเราขอจบรายการคลิปเท่านี้ครับออ้ไมด้สุดออมล s ซเตอร์ซับ i แ t น a t n a m เ s e n s น And this water, and it is it is the substance that's named chicken chain. Oh, we will write a name of the street. Beaker to the so that label. Hmm, another. That one. That one. That one. Water. water. Chain. Chicken chain and we will do the substance the name chicken sand so we will get the substance 100 millimeter and water 50 millimeter and chain 50 millimeter okay next we will do we will um, get, the, get the level of paper to mark that what is this Substance. oh, this is what <laughs> <laughs> Chicken Chicken <fan. laughs> <laughs> Oh, we will get the in this. 100 Ok This is 100 Next, water Ok, and next This is Ok I will wait for one day and come back to look Okay, thank you. Oh, no, oh, I forgot it. Which one is the chicken tenders option? Oh, that's the label refers to mark, what oh. is the chicken tend that is Oh, this oh, is tend. Oh, this is water. Oh, it's chicken chin? Oh, oh. oh, this is chicken tend. Oh, oh why? Wow. It has bubble. Oh, oh. why? Wow. Wow. It's so amazing. มันวีดีโอวันเดย์คําฟอง